ค่อยๆลงไปตามร่องเลยตามร่องเลย อ้าว ทับขา
ค่อยๆเอาออกเพราะว่าขาติดเหล็ก
อ๋อ
ขาติดเหล็ก
อ๋อ ลบไปเลยอ่ะหนึ่งครั้ง คุณล้มกับอะไรอ่ะ
ล้มกับ
หมด
ไม่
ไปเรื่อย โอ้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  อะไร อะไรอะไรอะไรดับเครื่อง ปิดสวิตช์ ไป ไป เอรถไว้เอรถมาฝั่งขวาไว้ ไปเปิดคันเร่งเปิดคันเร่งไปเลยเปิดคันเร่งไปเลยเปิดคันเร่งไปเลย ไปค่อยๆไป ลื่นนะครับวันนี้ลื่นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วผู้กองผู้กองไปแล้ว ผู้กองไปแล้ว ผู้กองไปแล้ว นี่แหละครับความมันแล้ววันนี้ วันนี้นะครับทำการรับเสื้อนะครับกับรับรถ TKD แอคคามอนค่อยๆไป เอไม่โกค่อยๆไป ผู้กองคูณค่อยๆไปไหลไปครับช้าๆไม่ต้องรีบเนิ่มมันลื่นครับ นี่นะครับวันนี้ มาทำการรับรถกับรับเสื้อ นะครับกับเส้นทางที่ท่านต้องเจอวันนี้ ลื่นๆแบบนี้นะครับ ดู โอ้ ลื่นเนบลื่นเนบ จากนี้ไปลื่นนะครับจากนี้ไปลื่นค่อยๆ จากนี้ไปลื่นนะครับค่อยๆไป นี่เก็บบรรยากาศเนอะพี่น้องทุกท่าน นี่ครับดินหนังหมู นี่ครับ โอ้โห ดูครับเรดิอูดเป็นไง วันนี้เรดิอูดใช้ดรีม100นะครับ จังหวัดแพร่ วันนี้เลดี้อูดนะครับทำการทดสอบนะครับ ใช้ดรีม100จังหวัดแพร่ นี่แหละครับ ลุยได้จริงๆ ปิดท้ายด้วยปอ KSR ไปลุยต่อ ขาลงเบาๆนะครับ คันด้านหน้านี่คือดรีม100นะครับ จังหวัดแพร่ กาด นะครับ อยู่กับเลดี้อูดนะครับ เลดี้อูด นะครับวันนี้ ผมเพื่อเลดี้อูดนะครับทำการทดสอบรถของท่าน กับเส้นทางจริงแบบนี้เลย รถของท่านขี่ได้นะครับ เหลือๆพี่ วันนี้นะครับผมต้อมกระชายดำนะครับ ผมอยู่กับผู้กองคูณนะครับเนาะวันนี้ผู้กองจะต้องทำการรับเสื้อนะครับ แล้วก็ทำการรับรถ K9 นะครับ วันนี้เส้นทางลื่น นะ เดี๋ยวผู้กองอยู่หน้าผม ผมจะเก็บ skill โอเคไหมครับ พร้อมไป ขึ้นไป อันนี้คือ WR นะครับ155โอ้โอ้ย นี่ครับเลดี้อูด โอ้ยไม่ธรรมดาเลดี้อูด นี่ครับ อันนี้คือพิธีรับเสื้อนะครับ พิธีรับเสื้อกับพิธีรับรถนะครับทำการทดสอบรถ WR 155กับทีมร้อยจังหวัดแพร่ ลงมาด้านล่างเลยเดี๋ยวผมตามลงไป ลงไปเลย เดี๋ยวลงตามไป นี่แหละครับผม ทำการพิธีไปที่เรียบร้อย เลดี้อูดกับทีมร้อยนะครับทำการทดสอบ เลดี้อูดเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย เนี่ยครับทำการทดสอบนะครับทีมร้อยจังหวัดแพร่ ส่งงานอย่างเป็นทางการ เยี่ยม สุดยอดครับ กระชายดำนะครับทำการถ่ายบรรยากาศนะครับรถใหญ่ นะครับ พี่นี่มันรุ่นอย่างว่าเทเนเล่ใช่ไหมที่เขาเรียกอ่ะ ครับ แต่เจ้านี่ดุกดุยทำการไลฟ์สดกับผมนะครับ กับตั้มวังเวิร์น เพราะว่าดุกดุยจะต้องไปอะไรมาเลเซียไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ใช่ไหม ครับ แต่สำหรับพวกเราครับ สายลุยป่า <laughs> เราไม่ต้องไปมาเลเซียนะ เราเฟ่ๆมันไปอยู่ตามจึงใหม่นี่เนาะพี่น้อง <laughs> ขี่ไปเตอร์ ไปเจอกันที่ พีเดลี่นะครับเนาะพีเดลี่ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอ เยี่ยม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 เพราะว่าวันนั้นคุณขึ้นประตูนอคุณขึ้นไม่ถึง ขาขึ้นไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวขาลง จะล่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุณได้คุยกันแน่ เป็นบรรยากาศ สวยไหมพี่ สวยไหมบรรยากาศเลยนะ นี่แหละครับ ก็ เป็นบรรยากาศนะครับ ผมก็เดินทางขึ้นมาเนี่ย ที่ผมเดินทางขึ้นมาเนี่ยคือผมตั้งใจนะครับ ว่าผมจะขึ้นมาทำความสะอาดพี่ขึ้นไปไหว้แม่นางอังเกียซะขึ้นไปยังขึ้นไปขึ้นบนขึ้นไปขึ้นไป ป้าเดือก่อนหน้าผมเนี่ยเปิ้ลมาทำความสะอาดด้านบนแล้ว มารอบนี้สะอาดครับ มารอบนี้สะอาดก็ ดีใจนะครับ กับการที่ผมทำสื่อออกไปว่าเดินทางขึ้นมาแล้วก็ ช่วยกันเก็บทำความสะอาด ทุกทีถ้าขึ้นมาตรงบนนี่คือตรงบนนี่รก หกขนาดเลยเนี่ยครับเหี้ยขนาดเลย กลับขึ้นมารอบนี้สะอาดเลย ก็ถือว่าดีใจนะครับเนาะดีใจนะครับเนาะที่ หมู่เฮาช่วยกันขึ้นมาทำความสะอาดตังบนเห็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่วันนี้ต้อมกับชายดำ ทำการถ่าย record วิดีโอเอาไว้นะครับ กับการขึ้นมาทำความสะอาดบนม่อนอังเกตครับ แล้วก็นี่อาจจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าพี่ครั้งแรกใช่ไหม ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก ที่ได้เห็นม่อนอังเกต นะครับ กับบรรยากาศวันนี้ นะครับผมก็ถึงเวลาอันควรแล้วนะครับ เนื่องว่าบัดนี้ก็กำลังจะ 5 โมงแล้วนะครับ ทีมงานเอนดูโรนะครับ รวมตัวเฉพาะกิจนะครับ มาทำความสะอาดด้านบนก็เขาจะลงไปกันแล้วนะครับ ช่วยพี่ ช่วยพี่ก่อนเลย เดี๋ยวไอ้นี่จะตายลงไป ตอนนี้นะครับถึงเวลาที่สายลุยจะต้องลงไปแล้ว ไปเจอกัน ลงไปแล้วครับ โดไปกันแล้ว โอเคครับ โอเค ไปพี่น้องเขาถึงเวลาละปื้อ แหม
ต้อม กระชายดำ TKD.